สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องข้อความของเหล่า FC ที่มีถึงน้องยูกิบ้างนะครับ น้องยูกิเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแมวเก้าชีวิตเลยก็ว่าได้นะน้องฆ่าไม่ตาย ยังไงน้องก็ฆ่าไม่ตายครับเพราะว่าน้องมีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงแล้วก็น้องได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาตัวเอง ยูกิมีความเป็น professional ในการแสดงค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มี ส่วนสูงและหน้าตาที่สวยนะครับเลยได้เปรียบมากกว่าคนอื่น การที่มีหน้าตาสวย แล้วก็หุ่นดี สวมชุดไหนก็สวยไปหมดนะครับมันได้เปรียบหลายอย่างเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถไปวงการนางแบบก็ได้ไปวงการนางงามก็ได้ ไปหมอลำก็ได้นะครับ entertain วาไรตี้น้องก็ทำได้ดีเนาะ ส่วนในเรื่องของแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของน้องยูกิแหละว่าการที่จะ ย้ายออกไปจาก สิ่งเก่าๆเพื่อที่จะไปเติบโตกับสิ่งใหม่ ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับเพราะว่าการที่น้องไปเติบโตกับที่ที่ใหม่เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ทำให้น้องโตขึ้น น้องโตขึ้นน้องกล้าตัดสินใจมากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้น้องไม่ย่ำอยู่กับที่เดิม น้องจะต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างในชีวิตที่น้องยังไม่เคยเจอนะครับ อาชีพวงหมอลำคณะเพ็ญผกา อันนี้คือแฟนคลับเขา แจ้งมาแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับอาชีพ หมอลำคณะเพ็ญผกานี่คือวงใหม่ของน้องซึ่งอาจจะมีก็ได้ ซึ่งอาจจะมีก็ได้ ย้ำนะครับ บันเทิงศิลป์ เพ็ญผกาบันเทิงศิลป์นั่นเองเกิดขึ้นที่ไหนครับที่กู่แก้วจังหวัดอุดรธานีไง ก็ลองวิเคราะห์กันไปลอง คอมเมนต์กันดูคอมเมนต์กันไปนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์แล้วก็พูดแต่ขอให้พูดในเชิงที่เป็นอะไรที่มันใกล้เคียงกับตัวน้องและพูดให้มันเป็น ไปในทิศทางที่เป็นไปได้ มันก็ย่อมจะดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า น้องไม่ได้ไป เปิด วงเป็นของตัวเองล่ะน้องจะไปที่ไหนน้องก็อยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยต่อไป ก็แค่นั้น น้องก็ทำหน้าที่ของน้องให้อย่างดีที่สุด น้องก็มีงานโชว์ตัวน้องก็มีพล็อตงานมีตารางงานน้องก็แค่ไปตามงานของน้องทุกคนก็ รักน้องเหมือนเดิมน้องก็ได้ใจคนไทยทุกคนที่รักหมอลำรักสาย entertain นะครับแฟนคลับลำไยยังมาดูยูกิเลย นะไม่ใช่ว่าเราจะใจแคบเราจะมองว่าลำไยดังกว่าไม่ดูยูกิแล้วอย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าคนไทยหลายคนมักจะมีอะไรแปลกๆมักจะเป็นอะไรที่แปลกๆเขาเรียกว่าโรคจิตอย่างหนึ่งคือเวลาเราชอบใครเนี่ยเราก็จะดูคนนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆโดยที่ไม่เปิดโอกาสตัวเองไปดูอะไรใหม่ๆเลยนะ เหมือนกับแอดทำช่องเนี่ยแอดบอกเลยนะครับว่าแอดทำช่องนกพงศกรทำช่องหมอลำเสียงวิหก ตัวแอดเองเนี่ยทำ NY มาก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำน้องยูกิเลย แฟนคลับที่เขาเคยรัก NY เขาก็จะมองว่าทำไมลืมน้องแล้วเหรอไม่ทำเกี่ยวกับน้องแล้วเหรอมีคำถามตลอดเวลานะครับมี inbox chat เข้ามา แต่เราก็บอกแล้วเราก็ตอบได้คำเดียวนะครับว่าเราไม่ลืมน้อง แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คือเราก็ทำเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหกไปก่อน นะเพราะว่ามันบันเทิงมันมีความรู้สึกว่าองค์กรเขามันหลากหลายดี นะมันมีข่าวให้เล่นมันมีข่าวแบบให้เราได้ติดตามมันมีข่าวจากเพจจริงของนกพงศกรที่เราสามารถที่จะหยิบตรงนั้นเนี่ยเอามาพูดให้กับมิตรรักแฟนเพลงหรือคนที่ชอบเสียงเพลงหมอลำฟังกันดูได้ เราก็มาพูดในเชิงความเป็นจริงนะครับ ขอย้ำนะครับในเชิงความเป็นจริงเท่านั้น นะ น้องยูกิเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ เก่ง ไม่ต้องไปสงสารเขา ไม่ต้องไปสงสารเขา นะ ไม่ต้องไปเห็นอกเห็นใจเขา เขาเข้มแข็งพอมากกว่าที่คุณคิดเยอะ อยากรู้ไหมเพราะอะไร น้องเติบโตขึ้น คนที่ผ่าน ภาวะการซึมเศร้า นะครับ ผ่านตรงนั้นมาได้ แบบไม่มีสติหลุดเรียกว่าหลุดกรอบออกไป แล้วกลับมายืนแบบสมศักดิ์ศรีได้ นั่นคือน้องโตขึ้นแล้ว โตขึ้นเพราะอะไร 1น้องรับฟังผู้ใหญ่ 2น้องพร้อมที่จะเรียนรู้ 3น้องไม่เคยท้อและน้องสู้ แค่นี้ก็ได้ใจแล้วครับได้ใจผมไปแล้ว ได้ใจทุกท่านไปแล้วถูกไหม มันได้ใจครับ เราก็เลยมีความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น มัน เป็นไปได้ไหมกับการที่จะ เปลี่ยนแปลงในตัวของน้องอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ได้ป่าวะอาจจะแบบเห็นน้องยูกิมีวงเป็นของตัวเองก็ได้ป่าวะหรืออาจจะเกิดขึ้นกับ ศิลปินยูกิเพ็ญผกาบันเทิงศิลป์เปิดวงตั้งวงขึ้นมาเกิดที่ไหนเกิดขึ้นที่กู่แก้ว อุดรธานีอย่างนี้ป่ะหรือยังไงหรือจะมีดราม่าอะไรอีกไหมหรือจะให้น้องไปตั้งที่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของวงการหมอลำถูกไหมครับ มันขึ้นอยู่กับอนาคต แต่เราอะวิเคราะห์กันได้ เราสามารถที่จะ ใช้จินตนาการของเรานะครับใช้จินตนาการในการวิเคราะห์จินตนาการในการ เม้นคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็น ซึ่งมันก็มีหลายร้อยหลายพันหลายแสนหลายล้านที่จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปครับ เพราะว่า ศิลปินคือคนของสาธารณชน ศิลปินเขาต้องเข้าใจนะว่า เขาต้องพบเจออะไรบ้าง นี่เราพูดเป็นกลางนะเราพูดเป็นกลางให้ฟัง เพราะว่าโลกของเราจริงๆแล้วมันเลวร้ายมากกว่านี้เยอะ มันเลวร้ายมากกว่านี้เยอะนะครับ แต่เชื่อว่าน้องเข้มแข็ง และไปต่อได้อย่างสบายใจมากๆเอากำลังใจพี่ดิวไปเลยครับผมโอเคนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พูดถึงเรื่องน้องยูกิไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดเรื่องของหมอลำเสียงวิหคกันต่อโอเคครับสวัสดีครับ